ส้มใช่ไหม มะนาวน้ำมันไหล ถ้าคนที่เคย เขาเรียกอะไรนะ ที่เจ้าเคยตำให้กิน เขาบ่สนใจ อ้ายคนใหม่ก็รอให้เจ้าตำให้กินทุกมื้ออยู่นะ แซวไปนิ่งเลยครับทุกคน หยอกหยอกหยอก น้องเขากำลังมีสมาธิกับรสชาติ เขาบอกว่าส้มไป บักหุ่งลงแล้วครับ
ครกน้อย
ครกน้อยหรือบักหุ่งเจ้าหลาย
บักหุ่งหลาย
ครกน้อย พอดีกินละ ให้กินส่ำนั้นนะ อย่าให้กินหลาย
ไม่ เดี๋ยวถ้ามันเยอะไปมันก็ไม่อร่อย
ใส่กะปู
เออ
มีปูดองใส่เนาะ แถวนี้ปูนาหลายบ่ แถว
หลายอะ
นี่คือบ่เอามาดองไว้เลย
ไป เดินลงไปจับตอนนี้เลยปะ
จับเป็นโตมาเสิร์ฟลูก
โอ้ ไข่ปิงอยู่นะ